เฮ็ดหยังตา กินหยัง
กินอิ่มดี
ฮะ อีหยังนี่
อิ่มดี
อิ่มดีบ่
อิ่มดี
<laughs> อิ่มดีคืออันนั้นบ่
อ๋อ นั่นละกวน
เออ
แค่บ่กินข้าวเฮาก็กินเลย
เออ คันบ่อยากข้าวก็ส่งอันนี้กินโลด โอ้ บรรยากาศ
ที่ฮอดเมืองแล้ว
ยังบ่เมือ อยู่อีก 2 อาทิตย์พุ้นล่ะ อ้าว สิบ่กินข้าวแลงบ่นี่ กินนี่ก็อิ่มล่ะ บ่กินบ่ข้าว บ่อยากข้าว
กูเจ็บแอวหลายมื้อ เจ็บออกหัวแล้วก็เจ็บท้องน้อย หัวมันเน่า
บ่
หาซื้อยาแก้อักเสบของหอบก็บ่ได้
บ่
บอกว่าซื้อมาให้มันก็บ่ซื้อ เลยไปให้น้องอิน มันได้อยู่กับน้องอิน
บ่
แต่ว่ามากินแต่ว่าไข้แน่
เออ
มื้อละออกหัวเจ็บ
เออ มันกินข้าวบ่ได้เนาะ เออ
จังสิเป็นไปแล้ว
เออ
โอ้ย กูทนทุกข์ทรมาน ที่มันตีขึ้นยังแต่เป็นวินจะตกเฮือน จะว่ากูลงมา
บ่
ไปหมดท่านดังแล้ว
คันอากาศยังหนาวๆ เนาะ
บ่ซื้อมาให้ก็บ่ซื้อมาให้ ว่ามื้อแลง มื้อแลง
เออ ลืมบ่
ซื้อถ่านนำมาเคี่ยว
บ่ เออ เอา ค่อยเมือก็เด้อ บัดนี้เด้อ